สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาเรียนรู้วิธีหยอดผักใส่ถุงดำนะครับ ก็มีหลายคนถามมาว่านะครับ กะเพราโหระพาแมงลักนะครับ หยอดยังไงถึงจะทำให้ขึ้นดีเหมือนที่ไร่นะครับ ก็มีหลายคนถามเข้ามา ผมก็เลยมาทำคลิปนี้ให้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับ วิธีการหยอดกะเพราโหระพาแมงลักนะครับ ว่าที่ไร่ทำกันยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องไร่ปลื้มนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งแรกนะครับ ก่อนที่เราจะหยอด เราต้องรดน้ำนะครับ ถุงดินที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ให้ชุ่มๆก่อนนะครับ เพราะเวลาหยอดจะได้หยอดง่ายนะครับ สิ่งที่สองนะครับ เราก็ต้องมาเตรียมเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับ เราก็จะใช้เมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมาจากร้านอุปกรณ์การเกษตรนะครับ อย่าไปใช้เมล็ดพันธุ์ที่ซื้อจากตลาดหรือว่าจากร้านขายของชำที่เขาเอาไว้ทำอาหารนะครับ เมล็ดเหล่านั้นนะครับ ไม่ได้แช่ยามา ก็จะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับ ทางที่ดีนะครับ เราก็ซื้อมาจากร้านขายอุปกรณ์การเกษตรดีกว่านะครับ แล้วสิ่งต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เราก็จะทำการจิ้มหลุมนะครับ เวลาจิ้มหลุมนะครับ เราก็จะจิ้มลงไปแค่นิดนิดเดียวนะครับ นิดเดียว ไม่ต้องถึงครึ่งข้อนิ้วก็ได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้งอกช้านะครับ ถ้าหากเราจิ้มลึกเกินไปหรือหยอดหยอดลึกเกินไปนะครับ จะทำให้งอกช้านะครับ ลืมบอกไปนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็จะปลูกได้ทั้งโหระพากะเพราและแมงแมงลักนะครับ ใบแมงลัก ก็จะปลูกได้ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะหยอดนะครับ เราก็จะหยอดเม็ดเลย เม็ดที่หยอดนะครับ เราก็หยอดไปเลยนะครับ ไม่ได้จำกัดนะครับ ว่าจะลงไปเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเขางอกขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ถ้าถ้ามันงอกขึ้นมาเยอะ เราก็จะมาแบ่งอีกทีนะครับ มาแบ่งไปปลูก ก็หยอดไปเลยนะครับ วิธีนี้นะครับ ก็เป็นวิธีที่ไร่ได้ทำมาตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ทำมานะครับ ประมาณห้าปีนะครับ ก็ได้ลองผิดลองถูกมานะครับ ก็วันนี้ก็เลยอยากมาแบ่งปันนะครับ เผื่อบางท่านนะครับ ต้องการมีรายได้เสริมนะครับ ก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ เอาไว้ทำที่ข้างๆบ้านก็ได้นะครับ ถึงมีพื้นที่น้อยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าหากท่านใดสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาไล่ตอบให้ทุกท่านนะครับ แล้ว ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการกลบนะครับ กลบหลุมที่เราได้หยอดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เวลาเรารดน้ำนะครับ เมล็ดจะไม่กระจาย พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการรดน้ำนะครับ ให้ ชุ่มๆเลยนะครับ วันละหนึ่งเวลา ก็ได้นะครับ แต่ถ้าหาก วันไหนร้อนจัดๆนะครับ เราก็สามารถลดลด ตอนเย็นได้อีกนะครับ รดเช้ารดเย็นเลย แล้วคราวนี้ ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ ต้นกล้าก็จะงอกขึ้นมานะครับ เราก็จะทำการใส่ปุ๋ยนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ เราจะมา พูดถึงเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับ เราผมก็จะมาสอนทุกท่านนะครับ ใส่ปุ๋ยและ วิธีดูแลรักษากล้าผักนะครับ ระยะเริ่มต้นนะครับ แบบละเอียดนะครับ ก็ผมก็ขอฝาก พี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ